อันนี้ก็เป็นวิธีเชิงรับนะคะในกรณีที่ถ้าเกิดเราต้องเจอกับคนที่อยากมาสานสัมพันธ์กับเราในเชิงรุก ชนิดที่ว่ารุกล้ำเกินพื้นที่ส่วนตัวแล้วโทรมาทุกวันโทรมาหาหรือเข้ามาพูดใกล้ชิดสนิทสนมเกินเหตุเกินจริงนะคะตามมาจนเรารู้สึกว่ามันมันข้ามเส้นแล้วนะคะเราจะมีวิธีอะไรได้บ้างวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือนิ่ง เงียบยิ้มสมมติเขาพูดมาแล้วเราก็ ไม่ต้องไปต่อ นะเขาจะค่อยๆรู้เอง นะคะเขาจะค่อยๆรู้เองว่าเออเขาต้องต้องหยุดบ้างแล้วนะเขาจะต้องเงียบบ้างแล้วนะเราอาจจะมีนะคะสองหรือเราอาจจะขออนุญาตโทษทีนะขอตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอดีต้องขอทำงานตรงนี้ก่อนยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันต่อนะคะถ้าสมมุติเรามีงานที่เราต้องทำแล้วเขายังคุยไม่จบเราก็ต้องบอกว่าโทษทีนะเดี๋ยวพอดีทำงานค้างอยู่เดี๋ยวคุยเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วค่อยกลับมาคุยต่อในกรณีที่ถ้าเราเรายังสามารถพอมีเรื่องที่จะคุยกับเขาต่อได้นะคะ เราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะสาม ถ้าสมมุติว่ามันมากจนเกินไปจริงๆเรามีสิทธิ์ที่จะบอกเขา นะคะเช่นอย่างบางครั้งเนี่ยครูก็อาจจะเคยเจอนะคะบางคนที่แบบ โทรมาตลอดแล้วครูเป็นคนไม่ได้เป็นพวก ชอบคุยโทรศัพท์นานๆครูจะแบบ ยิ่งมีไลน์ชนิดที่กดแล้วก็ส่งเสียงไปเนี่ยโอ้ครูชอบแบบนี้มากเลยเพราะว่ามันเวลาเราน้อยแล้วเวลาส่วนตัวของเรามันก็อยากให้ใช้กับตัวตัวเองใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มากๆบางทีเนี่ยโทรมาแล้วไม่ได้คุยเรื่องที่มันเป็นสาระสำคัญโทรมาคุยเป็นไงกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครูไม่ใช่เป็นพวกคุยแบบนี้เลยครูก็จะ แรกๆก็อาจจะคุยได้บ้างหลังๆครูจะบอกเขาตรงๆเลยครูจะบอกตรงๆเลยนะคะแต่บอกด้วยทีท่าที่สุภาพวิธีการบอกของครูคือ ครูบอกความรู้สึกที่ครูมีต่อเขาก่อนว่าครูรู้สึกดีกับเขายังไงต้องเป็นความรู้สึกดีก่อนเช่นเฮ้ยครูขอบคุณนะที่ที่หนูโทรมาหาครูแล้วก็ มีความปรารถนาดีให้กับครูครูเห็นความความรักที่หนูมีกับครูอ่าสำคัญที่สุดคือเราต้องเห็นข้อดีของเขาก่อนถูกไหมคะแล้วพูดให้เขาได้ยิน ทีนี้ครูจะไม่ใช้คำว่าแต่ครูจะใช้คำว่าทีนี้นึกออกไหมคะทีเนี้ยมีมันมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นตัวของครูเองนะคือครูเป็นคนคุยโทรศัพท์ไม่เก่งกับแฟนครูครูยังคุยสั้นๆเลยกับแม่ครูครูก็ยังคุยสั้นๆเลยนะคะงั้นเนี่ยเขาเรียกว่าหลัก generalize คือการทำให้เป็นเรื่องกลางๆฉันไม่ได้รังเกียจเธอนะแต่ว่าฉันเป็นอย่างนี้กับทุกคนฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้สำคัญอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ครูขอแล้วกันแต่ถ้าหนูมีปัญหาอยากต้องการความช่วยเหลือจากครู ต้องการคำปรึกษาอะไรสามารถโทรมาได้ ถ้าเป็นเรื่องด่วนโทรมาได้ ถ้าไม่เรื่องด่วนหนูก็ทิ้งไว้ในไลน์นะคะ ครูเห็นเมื่อไหร่ครูก็จะตอบให้หนูเอง อย่างนี้โอเคไหม เราก็จะต้องบอกบอกพื้นที่ของเราด้วยความสุภาพ หนึ่ง บอกถึงข้อดีของเขาชื่นชมเจตนาของเขาก่อนนะคะ สอง ทำให้เป็น generalize ก็คือเป็นกลางๆไว้ ฉันไม่ได้รังเกียจเธอนะ ฉันเป็นอย่างนี้ของฉัน แล้วก็สามค่อยบอกว่าสิ่งที่ฉันต้องการคืออะไรนะคะ ก็จะทำให้คนที่เข้ามาจนเราอึดอัดเนี่ย ค่อยๆถอยออกไปได้อยู่ในเส้นนะคะ จำไว้ว่า I love you and I love me too ไม่สามารถที่แล้วฉันรักเธอ แล้วจนสุดท้ายตัวเองไม่มีเวลาของตัวเองได้ อันนั้นมันเกิดจากการที่เรารักตัวเองไม่เป็น กลัวคนไม่รักเรา เราเลยต้องไปคอยดูแลไว้แบบนี้ จนสุดท้ายเราก็กลับมาทำร้ายตัวเอง แล้วร้ายที่สุดเราก็จะกลับไปด่าเขาเอง นั่นคือการทำร้ายเขาที่น่ากลัวที่สุดมากกว่าต่างหากค่ะ